มีคำถามคำถามหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ จากกลุ่มกาแฟกลุ่มหนึ่งที่ผมได้ไปเห็นมานะ เขาถามว่าทำไมกาแฟดริปถึงแพงกว่ากาแฟปกติทั่วไปครับ วันนี้อร่อยกับบอยมีคำตอบครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ เวลาเราไปตามคาเฟ่ต่างๆ เวลาเราไปสั่งกาแฟนะครับ โดยเฉพาะกาแฟดริปหรือกาแฟฟิลเตอร์ที่เราใช้วิธีการสกัดในแบบต่างๆนะครับ ด้วยอุปกรณ์ต่างๆที่ไม่ใช่เครื่องชงเอสเปรสโซ่นะครับ บางคนก็มีคำถามสงสัยนะครับ ในเมื่ออุปกรณ์ไม่ได้แพงเท่ากับเครื่องชงเนี่ย แล้วทำไมกาแฟที่ขายให้เราต่อแก้วหรือต่อหนึ่งเสิร์ฟเนี่ย ถึงได้มีราคาสูงกว่ากาแฟเมนูปกติทั่วไป สาเหตุก็เพราะข้อแรกเลยนะครับ ข้อแรกก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของราคาเมล็ดกาแฟครับ โดยปกติแล้วเมล็ดกาแฟที่เขานำมาใช้ในการทำกาแฟดริป กาแฟฟิลเตอร์ กาแฟที่แบบในแนว slow bar ต่างๆนะครับ จะเป็นเมล็ดกาแฟที่ราคาค่อนข้างสูง คุณภาพดี คัดสรรมาแล้วนะครับ เพราะการดื่มกาแฟแบบฟิลเตอร์ต้องบอกก่อนว่าเรามีวัตถุประสงค์ในการดื่มที่แตกต่างจากการดื่มเมนูปกติทั่วไป ถ้าเป็นการดื่มเมนูกาแฟที่ชงจากเอสเปรสโซ่นะครับ โดยส่วนใหญ่นะ เราก็จะดื่มเอารสชาติแบบที่ทั่วๆไปนะครับ บางคนยังติดเข้มข้นหวานมัน ติดความขม ติดรสชาติที่เป็นกาแฟด้วยซ้ำนะครับ เราก็เลยสั่งเมนูปกติกัน แต่ในฝั่งของคนที่ดื่มกาแฟแบบดริป แบบฟิลเตอร์ แบบ slow bar แบบนี้ เขาต้องการรายละเอียดของกาแฟที่มากขึ้นนั่นเองครับ จะสังเกตได้ว่าส่วนใหญ่กาแฟดริป หรือว่าแนว slow bar เขาจะดื่มเป็นกาแฟดำ ฉะนั้นพอเป็นกาแฟดำแล้วผ่านกรรมวิธีการสกัดกาแฟแบบนี้นะครับเราจะสัมผัสรสชาติที่มันซับซ้อนมากกว่า แล้วยิ่งคุณภาพของกาแฟดีมากขึ้นเท่าไหร่ เราก็จะสัมผัสรสชาติของกาแฟได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับ อาจจะมาจากกรรมวิธีการผลิตแหล่งปลูกนะ โดยเฉพาะถ้าเป็นกาแฟจากต่างประเทศก็จะมีราคาสูงอยู่แล้วเป็นปกตินะครับ แม้กระทั่งกาแฟในไทยเอง หลายเมล็ดที่เป็นกาแฟคุณภาพดีหรือที่เราเรียกว่า specialty เนี่ย เขาก็จะคัดเกรดที่พิเศษมาทำให้ราคาค่อนข้างสูงครับ ฉะนั้นกาแฟดริปนะ ถ้าเป็นต้นทุนของเมล็ดกาแฟจริงๆเนี่ย เผลอๆแค่เมล็ดอย่างเดียวนะครับ ก็ราคาสูงกว่าเมนูปกติที่เราสั่งกันแล้ว สมมุติว่าเราสั่งคาปูชิโน่หนึ่งแก้วนะครับ ในราคาสัก หกสิบ บาทนะ เมล็ดกาแฟที่นำมาทำกาแฟดริปบางเสิร์ฟนะครับ ต้นทุนแค่เมล็ดอย่างเดียวก็แพงกว่า หกสิบ บาทแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลข้อที่หนึ่งครับ ข้อแรกเป็นเรื่องของราคาไปแล้ว ข้อที่สองจะเป็นเรื่องของเวลา เพราะว่าการทำกาแฟประเภทดริปหรือว่าฟิลเตอร์นะครับ เราจะต้องมาโฟกัสแล้วก็จดจ่อกับการทำแล้วก็ใช้เวลาทำต่อหนึ่งเสิร์ฟหนึ่งแก้วเนี่ยอย่างน้อยก็คือ สาม นาทีขึ้นไปนะครับ เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ สามถึงห้า นาที ยังไม่รวมการพูดคุยการที่บาริสต้ามานั่งคุยกับเรามาให้รายละเอียดต่างๆนะครับ เพราะถ้าเพื่อนๆจะสังเกตนะ ถ้าเราไปตามบาร์ไปตามคาเฟ่ที่เขามีกาแฟประเภทนี้นะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะไปนั่งหน้าบาร์หรืออาจจะไปพูดคุยสอบถามกับบาริสต้าครับ เขาก็จะมีขั้นตอนในการอธิบาย แล้วก็ให้เราเลือกเมล็ดกาแฟนั้นๆนะครับ ขั้นตอนในการดริปหรือว่าเราจะเลือกอุปกรณ์อื่นๆตามแบบที่เราต้องการนะครับ ซึ่งมันใช้เวลามากพอสมควรกว่าจะได้หนึ่งเสิร์ฟเนี่ยห้านาที ซึ่งในขณะที่ถ้าเราชงด้วยเครื่องชงเอสเปรสโซ่ปกตินะครับหนึ่งแก้วเราจะใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นเองนะครับ หรือถ้าเป็นร้านใหญ่ๆนะ เครื่องชงแบบสองหัวสามหัวมีบาริสต้าหลายคนเนี่ย หนึ่งนาทีเราสามารถทำกาแฟได้มากกว่า สามถึงสี่ แก้วขึ้นไปก็เป็นได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็คือปัจจัยในเรื่องของเวลาครับ ที่เขาจะต้องมาใส่ใจกับรายละเอียดของกาแฟที่จะเสิร์ฟให้เราครับ ข้อที่สามก็คือเป็นเรื่องของความรู้แล้วก็ทักษะที่บาริสต้าหรือว่าเจ้าของร้านเขาฝึกฝนมานะครับ ใครที่ไม่เข้าใจไม่มีความรู้เลยเขาก็จะไม่มาทำแนวนี้นะครับให้เราดื่มนะ ฉะนั้นคนที่จะมาดริปให้เราได้เขาจะต้องมีทักษะมีความรู้ประมาณหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นค่าของประสบการณ์ค่าของความรู้ของบาริสต้านั่นเองครับ ไม่มีการมาทำมั่วๆนะ คือจับกาแฟจับกาแฟขึ้นมาถุงนึงบดบดบดแล้วก็มารินรินรินน้ำให้เราเนี่ย คือบอกเลยว่ามันเป็นมันแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะทำกาแฟออกมาให้ได้ดีโดยที่ไม่ใช้ความรู้ไม่ใช้ประสบการณ์ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งค่าที่เราต้องจ่ายแพงขึ้นครับ มาดูข้อสุดท้ายนะครับ เป็นข้อที่หลายคนไม่เคยคิดแล้วก็ไม่เคยนึกถึงด้วยซ้ำนะครับ ก็คือเรื่องของค่าการสูญเสียครับ เมล็ดกาแฟหนึ่งถุงเวลาเราซื้อมาสมมติถุงนี้นะ หนึ่งร้อย กรัมนะครับ เฉลี่ยแล้วเราจะทำกาแฟได้ ห้า เสิร์ฟนะ หนึ่งร้อย กรัมนะครับ สมมติถุงนี้มีมูลค่า หนึ่งพัน บาท เพราะฉะนั้นในหนึ่งเสิร์ฟนะครับ ก็จะมีราคา สองร้อย บาท เฉพาะค่าวัตถุดิบนะครับ ยังไม่รวม รายละเอียดอื่นๆที่เรากล่าวมาแล้วข้างต้นนะครับ แค่เรื่องของเมล็ดกาแฟก็ สองร้อย บาทแล้วนะ สมมุตินะครับ เป็นตัวเลขสมมุติ แล้วได้กาแฟถุงนี้มาปุ๊บ แกะถุงปั๊บ แล้วมีลูกค้ามา เขาก็จะไม่นำมาดริปให้ลูกค้าในทันทีนะครับ ก่อนที่เขาจะมาทำขาย ก่อนที่จะมาเสิร์ฟอยู่หน้าบาร์นะครับ เขาจะต้องมีการทดลองครับ อย่างน้อยเรื่องของสูตร เรื่องของอัตราส่วนในการรินน้ำ เรื่องของเบอร์บดที่จะต้องทดลองแล้วให้กาแฟถุงนั้นมีรสชาติที่ดีที่สุด เหมาะสมแล้วก็มีคุณภาพคุ้มค่ากับเงินที่ลูกค้าจ่าย เขาต้องเสียค่าการทดลองครับ สมมุติว่ากาแฟถุงนี้ที่ผมบอกเมื่อสักครู่เราทำได้ห้าเสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟละ สองร้อย บาทคือมูลค่าของกาแฟ แต่ถ้าเราทำการทดลองนะครับ ทดลองสูตรทดลองอัตราส่วนอย่างที่บอกไปแล้วนะ สมมุติว่าเราใช้ไปแล้วหนึ่งเสิร์ฟ ก็เท่ากับว่าเราสูญเสียไปแล้ว สองร้อย บาทนะครับ เราเหลือเสิร์ฟให้ลูกค้าได้แค่สี่เสิร์ฟ นั่นก็คือเราต้องเอา หนึ่งพัน หารสี่นะ ไม่ใช่ หนึ่งพัน หารห้า แล้วนะครับ มูลค่าของต้นทุนกาแฟก็จะกลายเป็น สองร้อยห้าสิบ ในทันทีนะครับ ซึ่งเป็นมูลค่าที่หลายคนมักจะมองไม่เห็นครับ หลายคนก็จะคำนวณราคาที่เป็นต่อกิโลต่อถุงนะ แล้วก็มองว่าโอ๊ยก็ในเมื่อราคาเมล็ดกาแฟมัน สองร้อย บาท คุณก็ควรจะขายฉันแค่ สองร้อยห้าสิบ หรือว่า สามร้อย บาทก็พอแล้ว หนึ่งเสิร์ฟคุณได้กำไร ห้าสิบ บาท ได้ หนึ่งร้อย บาทก็เพียงพอแล้วไหม แต่เราลืมนึกถึงเรื่องนี้ไปครับ อันนี้ผมก็เลยยกขึ้นมาเพื่อจะเป็นประเด็นเป็นตัวแทนที่จะสื่อสารในมุมมองของฝั่งเจ้าของร้านหรือฝั่งบาริสต้าเองเพื่อให้ลูกค้าเข้าใจมากขึ้นครับ ว่าทำไมกาแฟดริปหรือว่ากาแฟฟิลเตอร์ถึงได้มีราคาสูงมากกว่าปกตินั่นเองครับ ฉะนั้นก็คลายข้อสงสัยแล้วนะครับ ว่าเงินที่เราจ่ายไปในการดื่มกาแฟแต่ละครั้งเนี่ยมันมีต้นเหตุแล้วก็มันมีต้นทุนยังไงบ้างครับ ไม่ใช่ว่าร้านนึกอยากจะขายแพงๆก็ตั้งราคาเอาตามใจชอบไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ทุกอย่างมีที่มาที่ไปครับ แต่หมายเหตุนะ นั่นก็คือร้านที่เขามีมาตรฐานนะครับ อันนั้นไม่นับรวมร้านที่เขาทำแบบมั่วๆ หรือว่าที่เราเคยเห็นในดราม่านะ ที่ตั้งราคากาแฟเสิร์ฟละ แปดร้อย เก้าร้อย ตามอำเภอใจ นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นร้านที่เขามีมาตรฐานแล้วเนี่ย เชื่อได้เลยครับว่าเงินที่เพื่อนๆจ่ายไปคุ้มค่าแน่นอนครับ ขอบคุณที่ติดตามอร่อยกับบอยนะครับ ถ้าคิดว่าคอนเทนต์นี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ